กันสุขใจพันฉันได้พบเธอโอลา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 โอลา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 อินดี้ซองคิดส์ h a น n e l น้องเป็ดอินดี้ตอนระวังคนแปลกหน้า แถวบ้านของน้องเป็ดอินดีมีสวนสาธารณะที่ร่มรื่นมากคุณแม่มักจะพาน้องเป็ดมาเดินเล่นบ่อยๆวันนี้ลูกพี่ลูกน้องของคุณแม่กับลูกสาวที่อายุเท่าน้องเป็ดชื่อว่าน้องเอิงเอ๋ยมาเที่ยวที่บ้าน คุณแม่เห็นเด็กๆเ,เบื่อก็เลยพามาเล่นเครื่องเล่นที่สวนสาธารณะที่สวนสาธารณะตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยเพราะพวกผู้ใหญ่ยังทำงานอยู่นอกจากน้องเป็ดก็มีเด็กๆแถวนั้นอีกหลายคนกำลังเล่นกันอย่างร่าเริงน้องเป็ดกับเอิงเอ๋ยเล่นได้ตามสบายเลยจ้าแต่ห้ามออกไปนอกสวนสาธารณะอย่าไปไหนกับคนแปลกหน้าและอย่ารับของจากคนแปลกหน้านะจ๊ะ คุณแม่ปล่อยให้เด็กๆเล่นกันตามต้องการค่ะพวกหนูจะไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้าน้องเป็ดจึงชวนเอิงเอ่ยไปเล่นชิงช้าเล่นม้าลื่นแล้วก็เล่นบ่อทรายกันอย่างสนุกสนานแต่แล้วจูจ่ๆก็มีคนลงมาจากรถคันสีดำที่จอดอยู่ข้างสวนสาธารณะเดินตรงมาที่บ่อทรายคนที่ลงมาเป็นคุณลุงสวมแว่นสีดำปิดตาแล้วก็สวมผ้าปิดปากด้วย เขาหันมาทั้งพวกเด็กๆแล้วก็หยิบขนมซองเล็กๆออกมาโบกให้เห็นเอาเด็กคนไหนอยากกินลูกอมอยากกินขนมอร่อยๆบ้างลุงมีแจกฟรีนะวิ่งมารับเลยพอได้ยินคำว่าขนมพวกเด็กๆก็หยุดเล่นแล้ววิ่งไปหาคุณลุงคนนั้นทันทีน้องเป็ดเทียกได้ขนมเหมือนกับคนอื่นๆก็กำลังจะเดินไปหาคุณลุงแต่ถูกอังเอยดึงมือไว้ซะก่อน แปดลืมไปแล้วเหรอว่าคุณป้าห้ามไม่ให้เรารับของจากคนแปลกหน้าน้องเป็ดจึงนึกคําเตือนของคุณแม่ขึ้นมาได้ว่าห้ามออกไปนอกสวนสาธารณะอย่าไปไหนกับคนแปลกหน้าและอย่ารับของจากคนแปลกหน้าแล้วคุณลุงตรงหน้าก็พูดขึ้นมาอีกว่าอา้าวใครอยากดูมายากลไัยบ้างมารวมกันตรงนี้แล้วคราวนี้ น้องเป็ดเป็นฝ่ายดึงมือเอิงเอ่ยให้เข้าไปดูด้วยกันน้องเป็ดจะเข้าไปดูมายากลคุณแม่บอกว่าไม่ให้รับของจากคนแปลกหน้าบอกว่าห้ามคุยแล้วก็ห้ามตามไปแต่ไม่ได้ห้ามเราดูมายากลนี่นาะจริงไหมเออก็จริงเนาะเอิงเอย่ยคล้อยตามคำอธิบายของน้องเป็ดทั้งคู่ ก็เลยเดินไปดูมายากลของคุณลุงอย่างตื่นเต้นพร้อมๆไปกับเด็กคนอื่นพอมายากลจบลงเด็กๆก็ปรบมือกันเสียงดังร้องเรียกให้คุณลุงเล่นอีกอยากดูอีกตั้งเล่นอีกสิคะเล่นอีกหนูอยากดูอีกคุณลุงหัวเราะอ,อย่างชอบใจแล้วบอกกับเด็กๆที่เฝ้ารอมายากลอย่างใจจดใจจ่อว่าถ้าใครอยากดูมายากลระดับที่สุดยอดกว่านี้ ก็ตามไปดูที่รถของลุงสิลุงต้องใช้อุปกรณ์ในนั้นคุณลุงเดินไปที่รถตู้คันสีดำข้างหน้าสวนสาธารณะพร้อมกวักมือเรียกเด็กๆให้ตามมาแต่คุณแม่ห้ามออกไปจากสวนสาธารณะมีเด็กคนหนึ่งแย้งขึ้นมาแต่เราไม่ได้ออกไปไหนนะี่นารถลุงจอดอยู่ที่สวนสาธารณะนี่ไงไม่ได้ออกไปไกลเสียหน่อย ไม่อยากดูมายากลของลุงเหรอคุณลุงพยายามโน้มน้าวให้เด็กๆตามมามีเด็กบางคนหลงเชื่อเดินตามไปที่รถแต่น้องเป็ดกับเอิงเอ๋ยไม่กล้าตามไปได้แต่ยืนนิ่งอยู่อย่างนั้นเรากลับไปหาคุณแม่กันเถะน้องเป็ดเอิงเอ๋ยเริ่มรู้สึกแปลกๆจึงชวนน้องเป็ดกลับไปหาคุณแม่ คุณแม่เห็นเด็กๆทั้งสองคนวิ่งกลับมาหน้าตาตื่นก็ถามอย่างเป็นห่วงเป็นอะไรไปจ๊ะน้องเป็ดกับเอิงเอ๋ยวิ่งหนีอะไรกันมาเมื่อกี้ พอคุณแม่ของน้องเป็ดกับคุณแม่ของเอิงเอ๋ยได้ยินก็น่าซีดและรีบบอกให้เด็กๆกลับบ้านทันทีเมื่อกลับมาที่บ้านคุณแม่ก็ซักถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อผู้ใหญ่ทั้งคู่ได้ฟังก็มีสีหน้าตกใจมากคุณแม่บอกกับน้องเป็ดว่าโชคดีแล้วล่ะที่น้องเป็ดไม่รับขนมเราไม่รู้หรอกว่าคนพวกนั้นเขาเอาอะไรใส่ขนมไว้บ้าง มันอาจจะเป็นของอันตรายทำให้กินแล้วไม่สบายได้แล้วก็ลักพาตัวน้องเป็ดกับเอิงเอยไปแล้วพวกเขาจะลักพาตัวน้องเป็ดกับเอิงเอยไปทำไมคะน้องเป็ดถามอย่างสงสัยพวกนั้นเป็นคนใจร้ายเขาจะลักพาตัวเด็กๆ็กแบบน้องเป็ดกับเอิงเอยเอาไปใช้งานให้ทำงานหนัก หรือให้เป็นขอทานถ้าทำไม่ได้ตามที่พวกเขาต้องการพวกเขาก็จะทุบจะตกตีน้องเป็ดรู้ไหมว่าเด็กๆที่โดนลักพาตัวไปจะไม่ได้กินไม่ได้นอนไม่ได้ไปโรงเรียนไม่ได้กลับบ้านอีกเลย<า>น้องเป็ดกับเอิงเอ๋ยได้ยินแล้วก็รู้สึกกลัวขึ้นมาทั้งคู่จับมือกันแน่นืึน่ากลัวจังเลยค่ะ ใช่จ้าแต่ถ้าน้องเป็ดระวังตัวดีก็ไม่ต้องกลัวคนแปลกหน้าหรอกที่สำคัญน้องเป็ดต้องแยกแยะให้ออกว่าใครคือคนแปลกหน้าและใครคือคนที่เราเชื่อได้แล้วน้องเป็ดจะแยกแยะได้ยังไงล่ะคะคนแปลกหน้าก็คือทุกคนที่น้องเป็ดไม่รู้จักไงจ๊ะแต่ก็มีคนแปลกหน้าบางคนที่น้องเป็ดเชื่อใจได้นะจ๊ะ อย่างเช่นคุณตำรวจคุณพยาบาลคุณหมอหรือคุณครูคนพวกนี้คือคนที่น้องเป็ดขอความช่วยเหลือได้ถ้ามีปัญหาแล้วก็พยายามอย่าไปไหนคนเดียวอย่าไปในที่ที่ไม่มีคนน้องเป็ดจำได้ไหมจ๊ะค่ะน้องเป็ดจะจำไว้ให้ดีเลยผ่านไปหลายวัน คุณแม่ได้ยินข่าวที่เด็กถูกลักพาตัวไปก็มาเล่าให้น้องเป็ดฟังว่าเด็กคนนั้นได้รับความช่วยเหลือแล้วโชคดีที่ตำรวจช่วยได้ทันเด็กผอมลงไปนิดหน่อยมีแผลตามตัวแต่ก็ยังไม่ถึงอันตรายและโชคดีมากๆที่ได้กลับบ้านมาอยู่กับครอบครัวได้พบพ่อแม่อีกครั้ง น้องเป็ดได้ฟังแล้วก็รู้สึกดีใจที่วันนั้นเอิงเอ่ยช่วยเตือนให้น้องเป็ดนึกถึงคำเตือนของคุณแม่และตั้งใจว่าจะทำตามคำเตือนของคุณแม่อย่างเคร่งครัดเพื่อนๆได้ฟังแล้วก็ต้องระวังตัวนะคะสมัยนี้มีคนร้ายอยู่ทุกที่และคนเหล่านี้ก็สามารถหาวิธีการต่างๆมาหลอกล่อให้เราเชื่อใจได้ง่ายๆ ต้องทำตามที่คุณแม่ของน้องเป็ดบอกนั่นแหละค่ะไม่คุยกับคนแปลกหน้าไม่ไปไหนกับคนแปลกหน้าไม่รับของจากคนแปลกหน้าไม่ไปไหนคนเดียวควรมีเพื่อนไปด้วยและไม่ไปในที่ที่ไม่มีคนเพราะสถานที่เหล่านี้รับตาคนทำให้เกิดการลักพาตัวได้ง่ายๆสวัสดีจ้านี่น้องเป็ดอินดี้เอง ทิ่ทานหนูเป็ดอินดี้สนุกไหมเอ่ยน้องๆคนไหนอยากดูหนูเป็ดอินดี้ตอนใหม่เร็วๆอย่าลืมชวนเพื่อนๆมาดูหนูเป็ดอินดี้กันเยอะๆนะยินน่งมีเพื่อนๆมาดูมากหนูเป็ดจะมีตอนใหม่ออกมาอีกเยอะเลยอ่ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้เลยนะบายบาย สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะวันนี้เรายังดูในหน่วยการเรียนรู้เรื่องปลอดภัยไว้ก่อนนะคะค่ะเราเรียนมากันมาสี่วันแล้ววันแรกความปลอดภัยจากเครื่องเล่นสนามวันที่สองความปลอดภัยจากเครื่องใช้ไฟฟ้าและของมีคมวันที่3นะคะคือความปลอดภัยจากการใช้ยา วันที่4คือเรื่องความปลอดภัยบนท้องถนนและวันนี้คือวันที่5นะคะวันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วเราก็จะมาเรียนรู้ความปลอดภัยจากตนเองและผู้อื่นค่ะเด็กๆทราบไหมคะว่าผู้อื่นคือใคร <c oughs> ก็คือคนแปลกหน้าค่ะถ้าเด็กๆเ,เจอคนแปลกหน้าเด็กๆจะไม่เข้าใกล้นะคะ แล้วก็เราก็จะไม่รับของจากคนแปลกหน้าค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเอาอะไรมาให้เรากินแล้วถ้าดเด็กๆถูกจับตัวไปคุณพ่อคุณแม่ต้องเสียใจแน่เลยค่ะเด็กๆต้องระวังตัวด้วยนะคะหรือพร้อมที่จะเรียนหรือยังคุณครูมีนิทานนะคะให้เด็กๆได้ดูค่ะเด็กๆไปดูกันเลยค่ะ